เนี่ย หว่านวิเศษ หว่านพันตา ผู้ใดได้เป็นเจ้าของเนี่ย แทงบ่เข้า
อีหลีติ
อีหลี ลองเบิงลองเบิง
มันแม่น
พ่อข่อยน่ะ ย่างไปร้านข้าวต้มวัยรุ่น7-8คนแซวพ่อข่อยพ่อข่อยพกหว่านวิเศษยัดใส่ถุงเสื้อ ย่างเข้ามาหาวัยรุ่น7-8คนแตกคือเลย
โอ้ย่านพ่อเจ้า
แล้วล้มใส่โต๊ะเขา
ไร้สาระจังแม่นอีหยังนี่ก็ได้ เจ้าฟ้าวนำมาเด้อไปเฮ็ดสวนน่ะเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้เด้ อันนี้สิไปไสก็ฟ้าวไปเด้อ ไปไสก็ไปโลดโง่อีหยังนี่ ไปไปไปเฒ่า
เดี๋ยว จะเฝ้าไป คนกันเองไหนๆกันไหนๆแล้วจาก1,000เหลือ500เอาไปสองหน่วยเลยเอาไปสองหน่วยเลย500รับรองได้ผลได้ผล
500
500บ่เอาถึงพันหรอก
สร้างคิดเงินเมียไว้อยู่นี่500ลดบ่ได้
500บ่ลดกันเองลดเต็มที่แล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หวานวิเศษแท่ง หวาน
เอ้า ถืออิหยังอยู่ในมือน่ะพี่อ้าย
หวานวิเศษ
วิเศษจังไดล่ะนั่น
ไผมีไว้ในขอบคองอ่ะแทงบ่เข้า
โอ้ยเจ้าถือว่าตัวละล่ะได้ลองพิสูจน์เบิ่งหรือยัง
เออ ยัง แต่ท่านเอ้า เจ้าถือไว้อันหนึ่งเดี๋ยวข่อยถือไว้อันหนึ่ง เฮาไปซอยพิสูจน์กันว่ามันแท่งฟันบ่เข้าอีหลีบ่
เอาอย่างแท่งละอ้าย
เอออย่างแท้
โอ้ย เข้าไปเฮ็ดสวนผู้เดียว ฮ้อนก็ฮ้อนสิตาย หาแต่บักโดนหนึ่ง บักน้อง บักน้อง ไปตายไปวะ อย่าให้กูพ้อเด้อ ตาให้วะ อ้าวอีแพนมึงเป็นหยัง อ้าวเป็นหยังอีกล่ะบักน้องมึงเป็นหยัง
ก็พี่อ้ายละล่ะพาคอยไปพิสูจน์ว่าหวานแท่งบ่เข้า
บักน้อง มึงซื้อหวานซะบอก ซื้อหลายไปไหน
500
500เอาเงินใส่มาซื้อ
ก็ เงินมันติดกระเป๋าอยู่500พอดี
โอ้
ถือเข้าตัวละล่ะเอื้อยใส่ว่าแท่งบ่เข้าแท่งข่อยเขามิดดามเลยเขามิดดามเลย
น้อง มึงเฮ็ดหยังน้องกู
เออ
ฮะมึงบอกว่าเดี๋ยวนี้ ไอ้แท่ง บักน้องมาเฮ็ดหยังมาหยังแท่ง
อันนั้นเขาพี่อายอันนั้นเขาพี่อายละล่ะ
อีหยังล่ะ
อันนั้นล่ะเอื้อย
โอ๊ย
เดี๋ยวปักปุ๊บ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มม้าแดงเติมแรงสู้